ผมเคยทำผิด และผมจะแก้ไขมัน สวัสดีครับผมสตางค์จาก SC Forlife Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ Breakdown นะครับ ซีรีส์ที่จะมาเจาะลึกข่าวสาร ไอเทม trick mechanic แล้วก็ dungeon ที่เกี่ยวกับ SC ในมุมมองของ SC นะครับ หัวข้อในวันนี้ หูแมว หรือ celine ย้อนกลับไปในเดือนสิงหาคมนะครับผม ผมได้ทำโพสต์หนึ่งนะครับ เป็นโพสต์บวก 10 celine เจอกับหูแมว ซึ่งในสุดท้ายแล้วผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าระหว่างหูแมวกับ celine อันไหนเป็นคนชนะนะครับ ทิ้งให้ทุกคนไปคิดกันเองนะครับว่าใครเป็นคนชนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ผมผิดครับ สูตรในการคำนวณวันนั้นมันผิดครับผม ซึ่งในวันนี้ผมจะมาแก้ไขสิ่งนั้นให้ถูกต้องนะครับผม ซึ่งถ้าเราจะมองว่าใครนั้นดีกว่ากัน เราคงจะต้องดูไปที่ DPS เป็นหลักนะครับ ซึ่ง DPS ย่อมาจาก Damage per second นะครับ หรือ Damage ที่คนคนหนึ่งสามารถทำ Damage ได้ต่อวินาทีนะครับ ซึ่ง DPS ที่ผมจะใช้ตัดสินนั้นจะเป็น DPS จาก Meteor Storm เท่านั้นนะครับ สาเหตุเพราะว่าตัว Meteor Storm คือสกิลที่แรงที่สุดของสาย Auto Spell ในตอนนี้นะครับ เหตุผลมาจากไอเทมสวมใส่มันมี support Meteor Storm มากกว่าอย่างอื่นนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดถึง damage หลักของเรานะครับ ก็คือ Meteor Storm ซึ่งในขณะนี้ที่ 84.3 สามารถ Copy มาใช้ได้ที่ Level 5 นะครับ ซึ่งทำให้ Meteor ของเรานั้นออกทีละ 4 ลูก แล้วออกลูกละ 3 ฮิตนะครับ ซึ่งแต่ละฮิตระบุไว้ชัดเจนว่าทำ damage เป็น 125%ธาตุไฟของ MATK เรานะครับ รายละเอียดอื่นทุกคนสามารถ pause วิดีโอเพื่อดูได้นะครับ เราทราบแล้วว่าเราทำ damage ได้ 125%ของ MATK เรานะครับ จากนั้นเราต้องหาว่า MATK ของเราคืออะไรนะครับ ซึ่ง MATK นั้นก็คือค่า Magic Damage โดยรวมก่อนนำไปใช้สกิลนะครับ เพราะว่าการใช้สกิลของสายเวทเนี่ย เราจะเอาค่า MATK มาเป็นตัวต้น แล้วไปลงในสกิลเป็นตัวร่ายทันทีนะครับ โดยจะแบ่งเป็น 4 หมวดครับ เป็น Stat MATK Weapon MATK Extra MATK แล้วก็ Buff MATK นะครับ Status MATK นั้นง่ายครับผม เป็น MATK ที่เพิ่มจากเลเวลแล้วก็ตัว stat ที่เราเพิ่มมาเท่านั้นนะครับ โดย stat ที่เพิ่มมามีผลจากเลเวล Int Dex แล้วก็ Luck ครับผม ต่อมาเป็น Weapon MATK นะครับผม ซึ่งจะเป็น MATK ที่ระบุไว้ที่ตัว Weapon เลยนะครับ ส่วนค่า Variance คือค่าที่เพิ่มตามเลเวลของ Weapon คูณด้วยตัว Damage แล้วก็ตัวอัตราการตีบวกของมันนะครับ ส่วนค่า Refine กับ Over Upgrade สามารถดูจากตารางได้เลยครับ ในตัวอย่างของผมเป็นดาบตีบวก 12 นะครับทำให้ตัว MATK พิเศษที่เพิ่มมาคือ 60 ส่วนค่า Over Upgrade เป็นค่าสุ่มระหว่าง 0 ถึงระดับหนึ่งครับที่จะไม่โชว์ที่หน้าต่าง stat ต่อมาเป็นค่า Extra MATK ก็จะเป็น MATK ที่เพิ่มมาตามของสวมใส่นะครับ อย่างเช่นการ์ด อย่างเช่นเสื้อ ส่วนอีกหมวดหนึ่งก็จะเป็นของปั๊มนะครับ หมวด consume นะครับผม ก็จะเป็นอย่าง Mana Plus Power Boost อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆ ยังมี Pseudo Buff MATK นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันยังไม่มีสกิลไหนที่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ สุดท้ายก็ Buff MATK นะครับผม เป็น MATK ที่ได้จากอาชีพอื่นช่วย buff ให้เรา อย่างเช่น Odin Power ครับ และนี่ก็เป็นของสวมใส่ของผมนะครับ ที่จะใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหูแมว ตัวหูแมวนี้ไม่ต้องตีบวกก็ได้นะครับ เป็นหูไว ปากไว ตัวเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อบาโกะบวก stat นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดเป็นบอสโจนครับผมเพิ่ม ATK 10%นะ ดาบที่ใช้เป็นโอพาราซอบวก12นะครับผม การ์ดไม่เพิ่มความสามารถ แล้วก็ตัว AD ไม่เพิ่มความแรงนะครับผม แล้วก็มีโลกกระต่ายบวก ATK 5%มาร์ฟใส่ Ancient Nightmare นะครับผมเป็นบวก12 นะ เพิ่มความแรงไฟ 36%ครับผม รองเท้าเป็น Templar In ครับผมเจาะรู Runaway Magic ครับ แล้วก็ใส่เป็น Nightmare w o r l d นะครับผมเพิ่มบวก ATK 10%ครับ ถุงมือไฟเพิ่มความแรงไฟ 10%ใส่การ์ดสกาลาบ้าครับ Evil Spirit Go ครับผมก็ใส่สกาลาบ้าเช่นเดียวกันครับ ส่วนออฟมันเป็นอินอินนะครับผมไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะ ใน build ที่ผมโชว์ในวันนี้ยังใส่หมวกคริสต์มาสอยู่นะครับผมบวก MATK 10%นะ แต่อันนี้เป็นไอเทมชั่วคราวนะครับผม ตัวคอร์สทั้ง 2 ส่วนผมเป็น MATK 1%ทั้งคู่นะครับ รวมเป็น 2%ครับ ส่วนมือครับผมเป็นตัว Spirit Weapon บวก9นะครับผมได้ MATK 3%เสื้อรองเท้าเป็นเสื้อวิสานะครับผมเพิ่มความแรงไปตัว 20%ตัวโล่ไม่มีอะไรนะครับ เป็นโล่กรีดเฉยๆ ปี APD มาตรฐานครับ ประดับซ้ายขวาเป็นบิสนะครับผม ทั้งหมดนี้จะทำให้ตัว Meteor ของเรานั้นแรงขึ้นอย่างมากนะครับผม โดยถ้าหากว่าตัว ATK เราเพิ่ม ความแรงเรายิ่งเพิ่มตามสเกลไปด้วยครับ โดยเฉพาะใส่ celine นี่ครับ celine ของผมเป็น celine บวก11นะครับผม ออฟไม่ได้เรื่องครับ แต่ว่าใส่การ์ดเลลิเชอร์นะครับผมได้ MATK 10 หน่วยแล้วก็เพิ่มความแรงไฟ 10%นะครับ หลังจากเราเคลียร์เรื่องของสวมใส่ทั้งหมดแล้วนะครับ เรามาสรุปกันก่อนนะครับ ของสวมใส่ที่ผมใส่นั้นมี MATK บวกทั้งหมด 30%นะครับผม เพิ่มพลังเวทไฟอีก 46%นะครับผม ถ้าเป็น celine เป็น 56 เลยนะ ค่า Weapon Bonus เป็นค่าระหว่าง0ถึง 56 นะครับ เป็นค่าแรงเหวี่ยงนะ ส่วน Meteor Storm บวก Damage 20%จากตัวคอสครับผม ส่วน MATK ของ celine กับหูแมวนั้นห่างกันเป็นร้อยนะครับผม ในส่วนนี้เราเพิ่มค่าแรงเหวี่ยงของอาวุธนะครับทำให้เราได้ช่วงค่า MATK ที่มากสุดและน้อยที่สุดนะครับ จากนั้นก็เอา MATK ที่ได้นั้นมาคูณ 125%นะครับผม จะได้ damage ต่อฮิตนะครับผม ซึ่งอย่าลืมว่า Meteor ของเรานั้นทำ damage 3 ฮิตนะครับ จะเห็นได้ว่า celine กับหูแมวนั้นห่างกันนิดเดียวนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้คำนวณตัว Modify Damage นะครับ ซึ่งการคำนวณ Modify Damage นั้นเราจะเรียงแบบนี้ครับ เลือกเอาจาก skill damage ที่ได้นั้นมาบวก MATK เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของธาตุที่แรงขึ้น แล้วก็ตัว skill เปอร์เซ็นต์นะผม จะเห็นได้ว่า celine นั้นแรงกว่าหูแมวนะครับผม โดยต่อฮิตที่แรงมากกว่านั้นมากกว่าถึง 500ถึง600 damage เมื่อนำไปคูณ 3 ฮิตของ Meteor แล้วห่างกันเป็นพันนะครับ หากคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณชอบสิ่งที่คุณเห็นในวิดีโอนะครับผม กดไลค์ให้วิดีโอนี้แล้วก็กดติดตามนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ช่องนี้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เราได้ damage โดยรวมของ celine กับหูแมวนะครับผม เราจะต้องเอา damage นั้นไปเทียบกับ monster ที่เราไว้ใจได้ ซึ่ง monster ที่ผมเคยทดสอบนะ คือไข่ dummy นะครับผมที่อยู่ในเมืองพรนะ ซึ่งตัวไข่ dummy นี้มี MDEF อยู่ที่ 50 ครับ MDEF 50 นี้ว่าไม่สูงไม่ต่ำไปนะครับ monster ในโลกใหม่ทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะ MDEF 50 ขึ้นไปนะครับ แล้วตัวไข่นี้ก็ไม่แพ้ธาตุอะไรนะครับ มันเป็นไรธาตุนะ และเรียกเป็นคลิป damage เทียบทั้ง 2 ตัวนะครับผม ทางซ้ายเป็นหูแมวนะ ทางขวาเป็น celine ครับ ผมจะให้เวลาดูสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจเองนะครับว่าตัวไหนเป็นคนที่แรงกว่า แต่เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทีหลังนะครับ หลังจากที่ทดสอบแล้วเอา damage ที่ผมคำนวณได้มาหัก MDEF นะครับ จะเห็นได้ว่าหูแมวในระหว่างที่ทำงานเนี่ยกลับมาแรงกว่า celine นะครับผม ซึ่งในขณะที่แรงกว่าเนี่ยแรงกว่ามากถึง 1,500 damage เลยนะครับ อันนี้เฉพาะส่วนที่กำลังทำงานอยู่นะครับ และนี่ก็เป็นรูป cap มานะครับที่เป็นตัวทดสอบ damage นะ โดยที่ทางซ้ายเป็นหูแมวครับ ทางขวาเป็น celine ทั้งคู่ไม่ได้ติด Runaway Magic นะครับ แต่ว่าหูแมวนั้นจะต้องรอ proc ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าหากจะเพื่อความแฟร์ครับ เราต้องคำนวณอัตราการ proc ของหูแมวด้วย ซึ่ง setup ที่ผมใช้เนี่ยมีอัตราการใช้เวทมนต์อยู่ที่ 335 ฮิตต่อนาทีทำให้อัตราการ proc นั้นจะ proc ทุก 3.6 วินาทีนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเรา proc กันที่ประมาณ 7 ครั้งต่อนาที เนื่องจากทุกครั้งที่เรา proc หูแมวจะทำงานทั้งหมด 5 วินาที และไม่สามารถ proc ซ้ำได้ สรุปแล้วใน 1 นาทีนะครับ เราจะมีระยะเวลาในการ proc หูแมวเนี่ยอยู่ที่ 35 วินาที และประมาณ 25 วินาทีที่เราไม่ได้ proc นะครับ เมื่อเราทราบดังนี้แล้วเราสามารถเอาอัตราการ proc เนี่ยไปคิด damage DPS ของหูแมวได้แล้วครับ ซึ่งเรามีอัตราการร่าย meteor อยู่ที่ 252 ลูกต่อนาที เราทำการแบ่ง damage ระหว่างหูแมวทำงานกับไม่ทำงานแล้วจะได้ว่าหูแมวสามารถทำ damage ได้ถึง 1,400,000 damage ต่อนาที โดยที่มี DPS อยู่ที่ 23,368 damage ส่วน celine ก็มี damage ที่ 1,400,000 damage เหมือนกัน DPS ที่ 23,423 damage ห่างกันเพียงแค่ 90 damage ต่อวินาที ในส่วนของ Runaway Magic นั้นที่ดอกจันไว้แปลว่ามันไม่เป็นจริงนะครับผม เพราะว่า Runaway Magic ไม่ได้ติดตลอดเวลาใช่ไหม เป็น damage ที่เกิดขึ้นเฉพาะช่วง peak นะครับ สรุปก็คือหูแมวกับ celine บวก 11 นี้ทำ damage เท่าๆกันเลยนะครับผม แต่ว่าในช่วงที่เป็น Runaway Magic celine กลับทำ damage ได้น้อยกว่านะครับ สาเหตุก็มาจาก MDEF นะครับผม ยิ่ง MDEF มากนั้นยิ่งหัก damage มากเป็นเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวหูแมวเนี่ยที่มีการหัก MDEF ไปเลย 100%เนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างมั่นคงมากกว่านะครับ ถ้าหากเอา damage ที่เราคำนวณได้ในคลิปนี้มาเทียบกับตัว MDEF ที่มี 220 แบบนี้ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ damage ที่ใกล้เคียงของ celine กับหูแมวถือว่ากลายเป็นห่างไกลนะครับ โดย damage ต่อนาทีนั้นห่างกันเป็นแสน500,000เลยนะครับ โดย PDS นั้นห่างกันเท่าตัวหนึ่งเลยครับ โดยถ้าหากจะให้ผมสรุปนั้น ผมก็จะสรุปว่าหูแมวเป็นฝั่งชนะนะครับผม เพราะว่า celine บวก 11 นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะหากันง่ายๆนะครับ รวมถึงในคลิปนี้ตัว celine ของผมก็ใส่การ์ด Red Richer แล้วนะครับ ซึ่งเพิ่ม damage ธาตุไฟมาอีก 10%แต่ก็ยังทำ damage ได้เท่ากับหูแมวทำให้ผมมองว่าตัวหูแมวเนี่ยยังคุ้มค่ามากกว่า ทั้งเรื่องความหายากเพราะมันไม่ต้องตีบวก ด้านราคา แล้วก็เรื่องของประโยชน์ใช้สอยนะครับผม ซึ่งหูแมวเนี่ยมีข้อเสียที่ว่ามีโอกาสที่เราจะไม่ติดเลยจริงๆก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งจากที่ผมใช้งานเองทุกวันก็มีบ้างเป็นบางครั้งนะครับผม เอาละครับจบกันไปนะครับสำหรับคลิป breakdown นะครับผมสำหรับใครที่ชมมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe พวกคุณน่าจะรู้นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับผม อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของ community ที่ช่วยทำให้ช่องนี้นั้นเติบโตขึ้นนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันครับผมขอให้ทุกคนอยู่บ้านปลอดภัยนะครับผม สวัสดีครับ